ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับเจอกับแอดต้อมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับทอดมันครับนี่ครับหนึ่งถาดนี้คือหนึ่งกิโลกรัมนะครับผมนี่ครับอ่าเป็นทอดมันปลานะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับไม่ว่าจะส่วนผสมนะครับและวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับอ่าต้อมก็ทำบ่อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมเรียกว่าทานง่ายอิ่มอร่อยแล้วก็เพลินนะครับผมทอดมันปลาอร่อยๆสูตรหมักเองประหยัดอิ่มอร่อยนะครับทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับวัตถุดิบก็จะมีถั่วฝักยาวนะครับใบโหระพานะครับผมอ่านี่ครับอ่าแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับอ่านี่ครับก็แล้วก็มีแตงกวานะครับแตงกวาก็จะทำน้ำจิ้มนะครับผมแตงกวาพริกแดงพริกสวนนะครับหอมกระเทียมนะครับแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับต่อทอดมันหนึ่งกิโลนะครับอ่านี่ครับทอดมันปลานะครับผมอ่าส่วนผสมเขาก็จะออกยังไม่ยังไม่ถูกใจเราเนาะนะครับเราก็มาเพิ่มเติมกันนะครับด้วยการ ใส่ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ใบโหระพานะครับเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับนี่ครับ ถั่วฝักยาวแล้วก็ใบโหระพาครับล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็มาหั่นซอยแบบนี้นะครับใบมะกรูดด้วยนะครับใบโหระพาก็ฉีกออกนะครับนี่ครับ เด็ดและฉีกครับประมาณนี้นะครับใบโหระพาแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับพริกแดงพริกสวน หอมแดงกระเทียมนะครับแล้วก็แตงกวานะครับสำหรับทำน้ำจิ้มนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่นะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับที่ท่านชอบนะครับ อ่า นี่ครับเดี๋ยวมาลงมือผสมกันเลยนะครับ เริ่มด้วยใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองนะครับ อ่าแล้วตามด้วย ถั่วฝักยาวนะครับใส่ไปหมดเลยนะครับ ถั่วฝักยาวหนึ่งกรัมเมื่อสักครู่นะครับอ่าพอประมาณนะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับผม อ่าใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ผงปรุงรสไปหน่อยนะครับอ่า อ่าแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะครับนี่ครับ ขยำคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ ขยำคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม อ่านี่ครับใส่ถุงมือด้วยครับเดี๋ยวจะร้อนมือนะครับผมเพราะว่ามีพริกนะครับ ครับพอหมักเสร็จก็ทิ้งไว้สัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ทำการทอดได้เลยนะครับ ไม่ต้องหมักไว้นานนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับนี่ครับ แล้วก็โรยแป้งทอดกรอบไปนิดนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยการปั้นทอดมันใส่ลงไปนะครับนี่เป็นกระทะแรกนะครับ อ่านี่ครับค่อยๆปั้นใส่ลงไปนะครับ ชิ้นหนาชิ้นบางแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับผมถ้าชิ้นหนาก็ต้องทอดให้เขาสุกถึงข้างในนะครับนี่ครับมี เอ่อ ส้อมปลายแหลมนะครับคอยทิ่มนะครับจะได้ความร้อนของน้ำมันจะได้ สุกถึงด้านในนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนถึงปานกลางนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ไฟแรงเนี่ยก็จะไหม้นะครับ อ่าแล้วก็ค่อยๆพลิกด้านนะครับ ผมก็จะทอดให้หมดเลยนะครับหนึ่งกิโลนะครับตอนเช้านี่นะครับ เวลาเราหิวนะครับไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันมื้อเย็นถ้าหิวก็ตักทานได้ครับหรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับเป็นกับข้าวก็ยิ่งดีเลยนะครับ บางบางท่านก็จะชอบ ทานเล่นนะครับทานกับน้ำจิ้มแตงกวาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผมเวลาไปเที่ยวงานไหนๆเวลาเห็นร้านขายทอดมันนี้เดินผ่านนี่กลิ่นหอมนะครับชวนชวนหิวนะครับเรียกว่ากลิ่นเตะจมูกเลยนะครับ ทอดมันนี่ครับของชอบมากเลยนะครับผม ผมก็ทำทานบ่อยนะครับผม อ่านี่ครับหรือว่าเพื่อนๆจะซื้อ เนื้อปลากายมาก็ได้นะครับที่เขาขูดแล้วนะครับแล้วก็มาผสมกับพริกแกงนะครับอ่าแล้วก็ทำตามขั้นตอนของผมนี่เลยครับผมนี่ครับหนึ่งกระทะแรกเสร็จแล้วนะครับกระทะแรกนะครับ อ่าเมื่อเขาเหลืองนะครับสุกถึงด้านในแล้วก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วกระทะที่สองก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับทอดกระทะที่สองนะครับ อ่านะครับ ครับเหตุที่ผมใส่ใบโหระพานะครับเพราะเป็นเป็น คนที่ชอบใบโหระพาเป็นส่วนตัวเลยครับเอามา ฉีกนะครับแล้วก็มาผสมในทอดมันนะครับอร่อยนะครับผม อ่ามีความหอมด้วยนะครับ ใบโหระพานะครับ เพื่อนๆจะใส่แต่ถั่วฝักยาวก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบใบโหระพานะครับผมจะใส่ใบโหระพาใส่ใบกะเพราได้เลยนะครับได้เลยนะครับ อ่านี่ครับ สุกถึงด้านในแล้วนะครับ ทอดด้วยไฟอ่อนถึงไฟปานกลางนะครับค่อยๆทอดยืนทอดไปนะครับผม อ่ากระทะที่สองนะครับผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนทอดมันหมดนะครับที่เราผสมไว้นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งกระทะนะครับกระทะสุดท้ายนะครับ ทำไปก็ได้ยินเสียงนกเขาร้องไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับได้บรรยากาศเลยนะครับ <laughs> ได้ยินได้ยินเสียงนกเขาไปด้วยนะครับผมมาเกาะ ตรงริมรั้วนะครับผม อ่านี่ครับ น้ำมันก็ไม่ดำด้วยนะครับผมนี่ครับ ค่อยๆกลับไปนะครับผม กระทะนี้ก็เป็นกระทะสุดท้ายแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับผมหนึ่งกิโลนะครับก็จะได้เท่านี้นะครับหนึ่งถาดใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับอ่าใส่ถาดใส่ตะแกรงไว้นะครับเพื่อจะได้ สะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วเราก็ไปหยิบใส่จานนะครับผมใส่จาน อ่าแล้วก็ทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับหรือว่าจะทานเล่นๆก็ได้นะครับผม อ่าอร่อยนะครับสำหรับทอดมันนะครับ ทานเล่นๆก็อิ่มแล้วนะครับ นี่ครับส่วนผสมนะครับของน้ำจิ้มก็มีแตงกวา หอมแดงพริกสวนพริกแดงนะครับผมนี่ครับ อ่าแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มไก่นะครับ อ่านี่ครับยี่ห้อที่เราชอบนะครับผมก็จะได้น้ำจิ้มอร่อยๆแล้วนะครับไว้ทานจิ้มกับทอดมันนะครับผมนี่ครับสีสันของทอดมันนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับ จะสวยนะครับผม สุกถึงด้านในด้วยนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม Channel ด้วยนะครับผม แฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับวันนี้ก็เสนอเมนูทอดมันปลาอร่อยๆนะครับถ้าหิวก็แวะมาส่งกำลังใจมากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ